ค่ะก็ถ้าเกิดจะพูดถึงความประทับใจนะในเคสที่หมอได้ทำการรักษานะเท่าที่หมอนึกออกแล้วกันเนาะ เคสแรกนะคะก็จะเป็นคนไข้อายุ37ปีนะเคสนี้เคยทำจากที่อื่นมาแล้วก็คือใส่ตัวอ่อนที่ผ่านการตรวจโครโมโซมนะทุกครั้งเลยทั้งหมดจำนวน5ครั้งนะคะครั้งแรกเนี่ยเหมือนเคยท้องได้แล้วก็ไม่ไปต่ออายุครรภ์ประมาณแค่แบบ6สัปดาห์อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไปต่อนะคะหลังจากนั้นเนี่ยไม่เคยท้องเลยนะคะแล้วก็เหมือนผ่านการ ตรวจเรื่องของ anti phospholipid syndrome นะคะก็คือเอ๊ะดูว่าทำไมไม่ท้องว่าจะมีแบบภาวะพวกเลือดแข็งตัวผิดปกติหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ตรวจแล้วไม่เจออะไรนะคะทำ ERA test นะก็คือตรวจดูการรับของเยื่อบุลูกแล้วเนี่ยก็อยู่ใน range ปกตินะคะไปทำ PRP รังไข่ก็ทำมาแล้วนะคะ ก็คือแบบ เรียกว่าทำทุกอย่างละที่แบบควรจะทำได้นะ คนไข้มาหาหมอครั้งแรกเนี่ยหมอพูดประโยคนั้นเลยกับคนไข้เลยว่าเอ๊ะจะให้หมอทำอะไรให้อีกดีเนี่ยไม่เหลือช้อยส์อะไรให้หมอทำแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดใครๆจำได้นะจะเป็นเคสที่หมอเคยโพสต์ลงหน้าเพจว่าแบบเพื่อนๆช่วยมาคิดหน่อยสิว่าเคสเนี้ยหมอจะทำยังไงให้คนไข้ได้อีกบ้างอะไรเงี้ยนะคะ สรุปอะไรรู้ไหมคะว่าหมอทำอะไรให้คนไข้บ้างก็คือสรุปหมอทำ ICSI ธรรมดาเลยค่ะก็คือด้วยความที่เราคุยกันเยอะแล้วว่าโอเคเราผ่านอะไรมาจุดไหนแล้วก็ทำไมหมอถึงคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหมอให้ว่าในเมื่อเราเคยทำ ICSI บวกโครโมโซมตัวอ่อนมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์ไข้สักทีเนี่ยแล้วก็อย่างที่เรารู้อ่ะ PGT มันไม่ได้การันตีว่าตัวอ่อนตอนนั้นมันปกติ 100% นะคะแต่บางทีถ้าคุณภาพตัวอ่อนให้ไม่ดีมัน drop คุณภาพลงอีกเงี้ยหมอก็เลยบอกโอเคงั้น back to แบบ basic นะจะลองทำแค่ ICSI ธรรมดาตอนนี้คนไข้ตั้งครรภ์แล้วนะมาถึงที่หมอปุ๊บใส่ตัวอ่อนครั้งแรกเลยนะคะตอนนี้ตั้งครรภ์อายุครรภ์วันนี้เพิ่งมาอัลตราซาวด์วันนี้ได้9สัปดาห์น้องโอเคดีนะครั้งหน้าทุกอย่างโอเคเนี่ยได้เจาะนิดแล้วนะทุกคนเอาใจช่วยด้วยละกันนะคะ